สถานที่ของแพรทอลทีวีค่ะเป็นไงบ้างอ่อนเสร็จดีค่ะว่าแอนโชคดีที่ว่าแอนโซนิคเป็นคู่อยู่แล้วออกกำลังกายด้วยกันอยู่แล้วการพูดคุยก็เลยทําให้ง่ายขึ้นแต่ก็อยากจะเชิญเขาทั้งคู่ไปในรายการ <ใช S 1> เหมือนการไปนิดทอลกว่านี้ค่ะก็เเารียกว่าอะไรเป็นสายพิ่คุยกันแต่ใช่ค่ะวิ่งวิ่งหมดเป็นหลักวิ <c oughs> ง่งาราววิ่งราวคนนี้วิ่งราวอ่ะนี้วิ่งจรีนจาง บอกว่าพี่พีก็ตื่ตื่นปีสามจริงเอคะเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนสมัยลูกลูกยังเล็กก็ก็ตื่นเช้าเพราะว่าเราพยายามจัดการร่องตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็พอลูกโตขึ้นก็ตื่นสายขึ้นก็สักปีห้าก็มาเล่นเวทกําบังกายแล้วก็อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยผมในน่าจะเป็นน้องใหม่ในไหมผมน้องไม่นี่ก็ปีสองปีครับจริงจริงก็ถือว่าเป็นน้องใหม่แต่ว่าก็แบบบําบังกายอยู่ตร ดีครับดีดแล้วก็เรียกว่ามีเป้าหมายในการออกกำลังกายในแต่ละวันแบบชัดเจนขึ้นแล้วก็มีความสุขและสนุกมากขึ้น่แอนเหมือนเป็นแกนนำนี้เป็นแบบไอ้สาวผมเห็นสาวๆ,ๆมามีจอคน <ๆ S 1> <ๆ S 2> บอกว่าไม่มีไม่ไมีใครบอกว่าอยากแข็งแรงนะมีบอกว่าอยากวิ่งสวยเหมนี่แอนทุกคนจะพู้แบบนี้ใเราก็ต้องหารูปที่ดีที่สุดในร้อยรูปหาจังหวะที่เหมาะสมนิดเดิเลยค่ะอะไรหคนจะคิดว่าพี่แอนวิ่งทวันเลยไหมคะไม่ไม่ทุกวันค่ะก็ประมาณ สามวันค่ะสลับะเวดเรนนี่กับสลับกับโยคะค่ะหลาคนอยากแข็งแรงแบบแอนแ,นแ,นแ,นแนบบพอเพรอย่างที่ม่กกี้บอกค่ะคือต้องอาศสยความสม่ำเสมอแล้วก็แอนอาจจะอยู่ในจุดเปลี่ยนที่ร่างกายแอนตอนอายุสามันบหาสุดๆเราก็เลยอยากจะรุกมาฟื้นอาชีพใหม่ก็ต้องสะสมแรงใหม่สะสมความแข็งแ,แรงใหม่ไอ้นี่จุดเปลี่ยนชีวิตแอนเลยตั้งมั่นเพียรทามันแล้วก็วิ่งมาแล้วก็ทํามาจนถึงวันนี้แต่แอนก็เชื่อว่า หลายๆคนก็อาจจะแบบมีจุดหักมุมของตัวเองในเวลาที่แตก่างาก,กาันแันเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ที่เหมาะสมแต่ละคนเองแต่ก็ยังเชิญชวนที่อยากให้ทุกคนแข็งแรงค่ะเราเข่าก็ไม่ค่อยมีปัญหาและแอนจะบาดเจ็บจากการที่โอเคใช้เปมากในเวลานี้มันเป็นเรื่องปกติที่มิกกี้บอกว่ากกกาลังไม่ถึไม่เห็บมันก็มีเจ็บอยู่แล้วแต่ว่าว่ามันซุบไปตามไวเนี่ยจะไม่เพราะแอนจะทรงสุขขขงภาพแอนก็แข็งแรงดีค่ะครับ ปวิ่งวนเจอได้ตามสวนลุมสวเป็นเป็นลุ่มเหรอเฮ้ยไป,ไ,ปไ,ปไปหาลมวมาคตอนนี้มไม่เลยครับผมแบบไปวิ่งเนี่ยสวนลุมเงี้ยครับแมวเยอะครับผมวิ่งแล้ววิ่งไปแล้วก็ดูแมวใช่แล้วมันมสนรถไฟใกล้บ้านเลยงร้ยสุขภาพดีเรื่องไม่ใช่เรื่องผิดสาชิวิ่งตนนงอนนี้มีใครบ้างคะส,สมาชิกวิ่งมีใครบ้างสมาชิวิง่งจริงๆพี่แอจะเหมือนแกนนำพ่แนจพแอนจะอยู่ ส่วนเป็นบ้างส่วนลุกบ้างผมมาบ้านไกลแต่ว่านานๆอยากได้รูปสวยๆก็ไปวิที่นี่ <c oughs> เราก็จะได้รูปสวยเราวิ่งออกกําลังกายให้ท่าวิ่งถูกต้องแข็งแรงด้วยรูปสวยด้วย <c oughs> แล้วก็เชิญชวนคนออกกำลังกายด้วยพี่กีนด้พี่ ไปด้วยกันครับไปด้วยกันก็ถ้าไหนได้กับแยนตารางลงกันก็ไปด้วยกันคือจริงๆรที่พี่เกดบอกเราไปนะเราวิ่งหนึ่งวันเราได้รูปมาลงเป็นอเนิตย์นะ,ะแต่แต่ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่เอารูปมาทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะคือเราเอารูปเนี่ยเราวิเคราะห์ร่างกายตัวเราเอง<ไ>เรามาดูแล้วเราจะได้กรอบได้ถูกว่าคือสังเกตเนี่ยผมชอบไปวิ่งเนี่ยเพราะว่าผมชอบไปดูสิ่งต่คนผมชอบไปดูว่าคนเนี้ยทำไมวิ่งขาเป๋ทำไมคนเนี้ยวิ่งขาบิดทำไมคนนี้วิ่งแล้วดูเหนื่อยง่าย มนันคนนี้วิ่งแล้วมีเสียงเรียบๆเพื่อที่ผมจะได้เอามาวิเคราะห์กับสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ย <M> เอามาพัฒนาต่อก็คือบ้า,าจับเป็นจุดเลยเ<ฤ>พราะว่าเราคิดตรงไหนแอบแอบไปเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลสุดม,มากๆก็จริงๆการออกกำลังกายมันก็มีอะไรมากกว่าที่เราเห็นแต่แต่แนะน,นสิ่งเกอร์เห็นก็คือทุกคนมีความสุขารณ์ได้ออกกำลังกายอืมฝากรายการแอลท็อกด้วยก็แอลท็อกทีวีนะคะทางอมริลินทีวีเอชดีช่อง34นะคะแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ทาง ออนไลน์ยูทูบนะคะของแกลแมกกาซีนนะคะแล้วก็แคลพอดแคสต์ค่ะเมื่อไหร่จะมาเป็นแขกรับเชิญพแอนเดี๋ยวมาดีฟล็อปกันหน่อยนะได้สมุอเลยอ่ะได้สมุอได้ครับจริงๆสองคนเนี่ยเขามีเรื่องเป็นความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยที่ไหนได้แต่ด้วยความที่แอนเป็นเจ๊ใหญ่ของเขจัวจัวที่จริงเขาเรียกจัวหัวก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองครับว่าออกกำลังกายนอกจาก ชีวิตจะสดใสแล้วร่างกายแข็งแรงด้วยยังจะหนักอะไรเองหนักกับแอนก้ายนะเพราะอะไรพีแฟนมันลึกกว่านั้นค่ะพี่บอกได้เลยว่าลึกกว่านั้นแน่นอนไม่ต่อกแต่แต่ว่าเร่างกายจะดีบถ้าขอโชว์เสื้อหน่ยนี่เลยครับเสื้อแบรนด์ผมเองครับขายเสื้อครับผมเร็วๆนี้เจอกันครับดีก็มีของขายตลอดนะคะนำมาเก็บคอลเลคชันแล้วสามครับสามแล้วก็มีหมวกมีอะไรอย่างงี้ด้วยครับแล้วขายได้ไหม ขายได้ดีใจมากแฟนคลับผมซื้อนี่แฟนคลับสาเสือผมมากคนรักแมวเยอะคนรักแมวเยอะนอกจากคนรักแมวเยอะแล้วคนรักผมก็ยังเยอะเหมือนกันเขาอุ่นๆก็เขาอาจจะรักผมก็ได้ผมก็น่ารักมัมีอะไรให้แบบว่าเราติดตามก็ไดบติดตามในไอจีครับมีบทขอแบงค์แฝดทีรักแฝดกันแน่ๆมีบทโยมแฟนใช่ครับอย่ากเห็้องพูดกับ Welcome to Star Society.